ครับเบิ่งบรรยากาศครับคนป๊าบไปให้เบิ่งคนครับ ลุงสิบแสนพามาเลาะตลาดนัดไทยลาววันจันทร์ครับอำเภอธาตุพนม ครับมีวันจันทร์กับวันพฤหัสเด้อพี่น้องเด้อคนครับ คนหลายหลายครับครับ ครับ ย่างเบียดกันครับ เบิ่งด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็เบียดกันครับ อ่า หลายหลายเลยครับ คนมันคนซื้อคนขาย กระปูนี่ก็ขายดีเนาะ
จะไปเลี้ยงมันจะไป เอาปูแดงแซ่บ
ปูนี่ก็ขายดีครับ ไปเด้อครับเดี๋ยวย่างไปเบิ่งทาง ทางในหน่อย ทันทีมันก็ขายของหลากหลายครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็อาหารทะเลกับปลาทู ปลาทูครับปลาทูแช่แข็ง ปลาหมึก ครับ ลูกชิ้นเอ่อพวกลูกชิ้นไส้กรอกโอ้หมกใบครับเนาะ ผักองุ่นงามกันเลยครับองุ่น องุ่นลูกสวยๆครับ ครับ เบิ่งวันนี้ก็ เป็นเช้าวันจันทร์นะครับ วัวเขาครับวัวเขาหมูป่า ก็เป็นหมูป่าเลี้ยงนะครับ ครับ เดี๋ยวกับบรรยากาศตลาดไทยลาวมื้อนี้กันครับ ข้างบนก็เป็นผักเป็นอะไรก็เหมือนกันครับพี่น้องอันนี้จะมันจะเป็นคนไทยเฮาขายครับ มีสินค้าครบครับเสื้อของเสื้อผ้า คนก็หลายครับตอนนี้ก็ได้ขายปลีกขายส่งครับ มะม่วงมะม่วง นะครับ ตลาดนัดไทยลาวธาตุพนมวันนี้ก็โอ้หวายเขียวงามเนาะ ขายหวายและบังคลามเห็ดบด อันหวายเจ้าขายถุงได้ใดครับ ถุงละร้อยครับงามได้หวายแล้วแบบ ยังสดๆใหม่ๆเลยครับ แต่ก็มีข้าวหลามยี่สิบบาทครับ มากันเบิ่งไปเรื่อยๆครับบรรยากาศ ครับ อ๋อยายอันนี้กับแม่ค้าขายแม่ค้าไส้กรอกครับขายประจำครับร้านนี้ก็ไส้กรอกอีสานครับหน่วยน้อยๆเนาะพุ่น
เอาเป็นสามสิบสาม
อืมพอดีพอดีย่ำหน่วยละคำเนาะ <laughs> นะครับครับไส้กรอกฮอทดอกครับครับทางนี้ก็ขายผักขายบักพริกขั่วพริกขั่วพริกแห้งหมักบวบน้ำมันพริกโอ้น้ำพริกครับหอมหอมน้ำพริกเลยครับน้ำพริกน้ำพริกแมงดาครับครับน้ำพริกแมงดาหอมหอมครับ
ทำสดทำใหม่ค่ะ
ครับไอ้กระปุกเท่าไหร่ครับ
อันนี้ห้าสิบจ้า
ห้าสิบบาทครับกระปุกหนึ่งห้าสิบบาท
ทำใหม่ๆเลยนะคะ
ครับมีอันนี้เป็น
อันนี้แก้วตาแดง
กากหมู
ตาแดงตาแดงแมงดาตาแดงธรรมดา
อืม
ชิมได้ตาเองทั้งหมดเลย อืม
ครับ
จ้าค้ากันได้
มาทางนี้อะไรอย่างแก้วบอลนี่ก็ดิ
อืมเดี๋ยวบอก
แก้วบองอ๋อแก้วบองครับมีอันน้อยอันใหญ่มีซุปโอ้สุก
มีสุกแมงดากับสุกไม่ได้ใส่แมงดา
โอ้อันนี้สุกแมงดามันเขียนไว้อยู่สุกแมงดาแล้วไม่ได้สุกแมงดา
อันนี้เป็นปลาร้าบองเฉยๆไม่ได้ใส่แมงดา
ครับ
อันนี้ใส่แมงดาวันมาเลยค่ะคุณแม่บ้านเอามาขายให้เพิ่นจะได้สิบบาท
มีกระปุกน้อย อืมกระปุกเท่าไหร่ฮะ
แพ็คละร้อยค่ะ
อันน้อยแพ็คละร้อยเนาะมีจักกระปุก
โหลหนึ่งจ้ะ
ก็สิบสองอันพุ่นนะ
จ้ะ
โอ้หลายเยอะได้ครับเอาเอาอันน้อยไปกินมันแบ่งกินนะ
อันนี้อันละสิบขายแบ่ง
อืม อืมนะครับ
อันนี้แพ็คละร้อย
ปลาปลาแห้งมันก็มัดละร้อยนะครับ
อันนี้ใส่แมงดา อันนี้ไม่ใส่แมงดา
มัดนี่ครับ
อันนี้แมงดาแม่
ร้อยหนึ่งหลายอยู่ด้วยครับปลาแห้งปลาแห้งมัดละร้อยแล้วก็มีพวกปลาโหลดเขียดครับเขียดแห้งนะครับเขียดแห้งปลาแห้งอันนี้ก็ร้อยหนึ่งครับแพ็คแพ็คละร้อยครับนี่ครับหนึ่งร้อยบาทครับแพ็คใหญ่ก็ร้อยห้าสิบครับนี่ครับนี่ครับของแห้งแจ่วบองครับที่ตลาดนัดธาตุพนมนะครับวันนี้ครับ เห็ดบด เห็ดบดปลา ปลาแก้ว ปลาแก้วหมากไม้ครับ อ่าทางนี้มืดจักหน่อยเด้อครับทาง ปลาบึก ปลาบึกร้อยหนึ่ง กิโลละหนึ่งร้อยบาทครับปลาบึก เนื้อหมูป่าแท้ ครับ โอ้คือขายเส้นครับ ขายเป็นกระสอบแล้วครับกระทงกระทงกระเทียมปลาเปอ
มีโลไหน โลร้อยจ้ะ
อืม ปูแดง นะครับโทษครับ เห็ดบด ผำ อ๋อตำส้มตำ โอ้ยหอมตำบักหุ่งเด้เนาะ <laughs> หอมตำบักหุ่งเลยไหมคะขายโคกนั่นแหละครับ
สี่สิบจ้า
โคกสี่สิบบาทมีตำไทยตำลาว
แม่นจ้ามีตำไทยตำลาวปูปลาร้า
มีมีทุกตำเนาะ ครับ ครับน้องไปขายส้มตำไก่ย่างครับ ขายประจำตลาดเลยเนาะ
ค่ะ
มีทุกนัด
มีจันทร์พฤหัส
จันทร์พฤหัสมาขายแล้วปกติขายอยู่ไสครับ
ก็ขายอยู่นี่ที่เดียว
เออถ้านอกนอกจากตลาดนัดแหละ
ก็ ไม่ได้ขายจ้าขายแต่
บ่ได้ขายอ๋อขายแต่เพราะมีตลาดนัดเนาะ มีตำบักหุ่งหอมๆแล้วได้กลิ่นหอมเลยตำบักหุ่ง มาทางนี้ก็ปิ้งครับ ทางนี้ก็ปิ้ง
ปิ้งตับจ้า
ปิ้งไก่ปิ้งตับ
ค่ะ ปิ้งตับปิ้งหมูปิ้งเนื้อแดดเดียวจ้า
ปิ้ง ครับแล้วมีปิ้งปลาดุกปลาเด็กอีกครับ
จ้า
คนเดียวกินตำตำบักหุ่งเนาะ
จ้า
อ่าแต่ครับปลาดุกกำลังหอมเลย
ข้าวจี่ค่ะ
ครับปิ้งปลาดุก เสร็จแล้วก็ยังมีข้าวจี่
ค่ะ
ข้าวจี่ร้อนๆนะครับ
แปดสิบบาทค่ะ
ขอบคุณครับผม ครับอร่อยอร่อยครับร้านนี้ เป็นกัน ครับ บรรยากาศตลาดนัด ไทยลาว ธาตุพนมวันจันทร์วันนี้ครับ อำเภอธาตุพนมเนี่ยครับมีอยู่สองมื้อครับวัน จันทร์กับวันพฤหัส มีของขายหลายอย่างครับ เพราะว่าแต่เนื้องามแท้ทางนี้เนาะ
อันนี้เราแถมให้เลย
ครับ เนื้อสวยครับ
ขอบคุณค่ะ
เนื้องามๆครับพี่น้อง เนื้อ เนื้อเนื้อสดครับงามเลยดีครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดครับ
ชิมได้เลยพี่หวานหวานเลยครับ
ผลไม้รองกอง
มาดูก่อนได้เลยครับ
นะครับ
เลือกได้ชิมได้
โอ้คนขายหนัง โอ้มัดได้มัดหนึ่งละพออยู่บ่ครับดิ
พอครับพอ
พอบ่ มัดเท่าไรฮะ
มัดละร้อยซาว
มัดละร้อยซาวอ๋อพอเนาะพันพันพันฮอตพันวะนี่
พอพอ เพิ่นว่าพันหนึ่ง
บ่อ๋อคือสิฮอตอยู่แล้วเนาะ
บ่ถึง
<laughs>
ลังเทื่อก็เกิน
เรื่องเทือกก็เกิดเรื่องเทือกก็ขาด
ลังเทื่อก็บ่ถึง
อ๋อครับครับ
ข้าวเม่าค่ะข้าวเม่าแปดสิบแปดสิบจ้าหมดแล้วหมดเลย
ข้าวเม่า
จะมาก็เหวยเลย
ข้าวเม่า ครับอันนี้กับ พวกคนขายกระติบข้าวครับข้างบน กระติบข้าวกระติบข้าว ปลาร้า รสหนัง
มาหาขึ้นจ้า
โอ้มาหลายนี่
อาทุ่งอาทุ่งก็ไปเต็กดู
หนังหนังหนัง
นางแซบนางนัวมา
อ่าเอา คนมาขายมือมือละสองลังมื่อครับยายเพิ่งขายครับ
จ้ามื้อละสองสามลังนี่แหละ
สองสามลังมื่อขายดีครับ
จ้าได้ขายดีอยู่
อันอันนี้หนังไทยครับบ่แม่นหนังลาวนะครับหนังไทย หนังไทย นะครับ บรรยากาศใต้ร่มไม้นี่ก็ ขาย เหมือนเหมือนกันครับ หอมแห้งของกระเทียมกระเทียม นี่ครับ ใช่ครับ คนหลายครับวันนี้ดีแต่ว่า ดีแต่ว่าวันนี้มันไม่ร้อนครับแดดไม่ออกมีครึมๆคล้ายๆฝนจะตก อากาศเลยเย็นสบายครับ อากาศร้อนก็ยากเลย โอ้ทุกคนครับ ตอกมัดข้าว
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible.
มีทั้งของสดของแห้ง ของแห้งของสดของสดของแห้ง จะมีทั้งปลีกและส่งพริกแห้งครับเบิ่งราคาครับ ใส่ถุงได้แปดสิบครับเป็นโลละร้อยหกสิบ แปดสิบเก้าสิบ อืม นะครับ
เขาจะไปส่งเลยโอนเรือเนี่ยฮะ
แปดสิบ
คนสิไปส่ง
มักพริกมักพริก ครับมีหลายขนาด อัน ถ้าถ้าปิดก้านมันปิดก้านละร้อยแปดสิบเนาะ
ร้อยหกสิบค่ะ
บอก
พริกการร้อยหกสิบพริกดิบร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบอ่ะปิดก้านแล้วครับ กระเทียมก็เจ็ดสิบหอมแดงนะครับ
มันบ่จ๊ะ เอากองละซาวจ้ะ
ครับสามหน่วยสี่หน่วยก็ได้ครับ
เด็กเพิ่นเอิ้นว่าหอยมันครับ หน่วยใหญ่ๆเนาะ หอยมันหนังเค็มมัดละร้อย อันนั้นหน่วยน้อยโลร้อยหกสิบหน่วยใหญ่โลละสองร้อยครับ หอยมัน อันนี้เป็นมันไม่ใช่หอย ผักชีมันครับ มันเผือก มันเทศมัน อันนี้ก็มัน นี่ก็กระเทียม กระเทียมแล้วก็หอม หมวกจะหมวก หมดโอ้หมดหมดแดง หมดไข่มดแดงครับ แม่มยังไต่เลย โอ้ยผักเป็นผักอีส้ม
ไว้ว่าดอกแต่ว่ากูก็เบิดกูเอานั่น
ผักผักอีส้มเนาะนี่ฮะ
ผักอีขมไหนบ่เป็นส้มไหน
ขมบ่ ขมติ
เออผมอันอันนี้นะผักไข่ไก่อันนี้มันจะขมน้อยๆนี่นะ
บ่ อ๋อ
อันนี้นะผักอีขมผักขมโดยตรงเลยนี่นะ
ครับ อ่าครับ
แซ่บแกงใส่ปากคอให้แซ่บ
ครับครับ
อ้อมใส่กบก็แซ่บ
ขี้คมขี้ส้ม โอ้ยยายยายขายวัฟเฟิลครับ
ยายอันนี้ขายในไหน
เปิดสิบบาทครับ
ได้ยังละบัดนี้
เดี๋ยวได้ยำหมู
อืม ป่าลายเลยครับ ป่าเพาะ ป่าใหญ่ใหญ่ นี่ครับ
ต้องตีหัวมันอย่างเดียว
เจอกับบรรยากาศตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนมเช้าวันจันทร์เมื่อนี้ครับ กระติบขอบกระติบข้าว กระติบข้าวใหญ่ๆ ติบติบข้าวใหญ่ครับ จักบาทประคาน อันละร้อยซาวนะครับติบข้าวคนสารสารับสี มีอันน้อยก็มีครับ ติบข้าว อุ้ยอันใหญ่แท่นั้น ติบข้าวใหญ่ครับกินเอ่อเหมาะสำหรับงานวัดนะครับ อันใหญ่ๆนี่เนาะ กระติบข้าว
ร้อยห้าสิบก็บ่ขายบ่ อยากได้หน่วยไร่งาม
งาม โอ้ยของของใหญ่เก้าสิบห้าบาทครับ
อันนี้เก้าสิบห้า ลดได้เก้าสิบ
ครับ
ตัวนี้แปดสิบห้าลดได้แปดสิบ
โอ้อันอันน้อยเนาะ
จ้ะอันนี้ร้อยยี่สิบลดได้ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งมาเลยจ้ะ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยครับอันลายๆนะครับ
หนึ่งร้อยมาเลย
ครับ อ่าครับติบข้าวครับทำงานผู้ใดได้มาเด้อครับตลาดนัดไทยลาวท่าพนมครับ มีทุกวันจันทร์วันอังคารครับ มีทั้งหวดข้าวหวดน้อยหวดใหญ่ ข้องก็มีครับ หลายอยู่ครับของจักสานบางอันก็เป็น เปลือกไม้ไผ่เนาะ อันนี้จะเป็นเปลือกไม้ไผ่ครับ
กุลามาพี่ เออชื่อระบบได้เบิ่งส่งให้ร้านก็อันนั้นโลดเจ้านะเขาสิเบิ่งส่งให้ร้าน
ข้องครับข้อง ตัวกับไม้กวาดครับ มีข้อง ข้องน้อยข้องใหญ่ มีกระตาครับ กระตากระยัง ไม้อ่อยไฟ
ซื้อบ่ได้ซ้ำไปมา
เอา